เริ่มอ่าน ในโลกอันกว้างใหญ่ของเรายังคงมีปรากฏการณ์อีกมากมายที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ หก ปริศนาอันน่าทึ่งที่ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ให้กับนักวิทยาศาสตร์และผู้ใฝ่รู้ทั่วโลก เริ่มต้นด้วย ทะเลที่หายไปในอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทะเลสาบขนาดใหญ่หายไปอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงผืนดินแห้งแล้ง ปรากฏการณ์นี้ยังไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาใต้ผืนโลก หรือระบบนิเวศที่แปรปรวนอย่างรุนแรง ถัดมาคือ เสียงฮูม หรือ The Hum ซึ่งเป็นเสียงหึ่งหึ่งต่ำๆที่ได้ยินเฉพาะในบางพื้นที่ทั่วโลก ผู้ที่ได้ยินจะรู้สึกรำคาญและไม่สบายตัว แต่กลไกที่ก่อให้เกิดเสียงนี้ยังคงเป็นปริศนา นักวิจัยบางส่วนเชื่อว่าอาจมาจากแหล่งกำเนิดทางอุตสาหกรรม แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน เราจะเดินทางต่อไปยังหมอกสีดำที่ปรากฏเหนือกรุงลอนดอนในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเกิดจากมลพิษทางอากาศที่รุนแรงจากการเผาถ่านหิน จนทำให้ทัศนวิสัยแย่ลง และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนอย่างมหาศาล แม้ว่าปัจจุบันมลพิษดังกล่าวจะลดลงไปมาก แต่ปรากฏการณ์นี้ก็ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับผลกระทบของอุตสาหกรรมต่อสิ่งแวดล้อม ต่อมาคือ ทุ่งนาที่หมุนได้ในสหราชอาณาจักร ซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมประหลาดบนพื้นดิน ปรากฏการณ์นี้มีหลายทฤษฎี แต่ที่ได้รับความสนใจคือ เรื่องของลมหมุนหรือ Dust Devil ที่พัดพาเอาเศษดินเศษหญ้าที่หมุนเป็นวงอย่างเป็นระบบ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าฉงน คือดาวเคราะห์น้อยแห่งความตาย หรืออูมัวอัว วัตถุต่างดาวที่เดินทางผ่านระบบสุริยะเราในปี สองพันสิบเจ็ด มีลักษณะรูปร่างที่ผิดปกติและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันว่ามันเป็นเพียงวัตถุจากนอกระบบสุริยะตามธรรมชาติ หรืออาจเป็นยานอวกาศของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ปิดท้ายด้วยปรากฏการณ์ดาวตกที่ลุกไหม้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวัตถุขนาดเล็กจากอวกาศพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก เกิดการเสียดสีจนลุกไหม้เป็นแสงสว่างบนท้องฟ้า แม้ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่คุ้นเคย แต่การศึกษาเส้นทางการเคลื่อนที่และองค์ประกอบของวัตถุเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความปลอดภัยของโลก ปรากฏการณ์ทั้ง หก นี้ชี้ให้เห็นว่าแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใด โลกของเราก็ยังเต็มไปด้วยความลับที่รอการค้นพบ การศึกษาปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติ และเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จบอ่าน